บ้านนางวิสาขา มหาอุบาสิกา ผู้ดูแลพระพุทธศาสนา นางวิสาขานั้นเกิดที่เมืองราชคฤห์นะแคว้นมคธ แล้วก็ต่อมาก็ได้ฟังธรรม บรรลุโสดาบันตั้งแต่อายุเจ็ดขวบนางวิสาขา แล้วก็ได้ย้ายมา เพราะว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลนั้นไปขอเศรษฐีจากเมืองราชคฤห์ ธนัญชัยเศรษฐีซึ่งเป็นพ่อของนางวิสาขาก็จึงได้มา แต่ว่ามาถึงอโยธยาหรือว่าเมืองสาเกต ซึ่งห่างจากเมืองสาวัตถีประมาณร้อย ร้อยกว่ากิโลนะครับ แล้วก็ได้สร้างอยู่ที่แม่น้ำสารภู แล้วก็ต่อมาก็ได้แต่งงานกับเศรษฐีแคว้นโกแคว้นโกศล แล้วก็มาอยู่ที่บ้านหลังนี้ นางวิสาขานั้นเป็นผู้ดูแลพระพุทธศาสนาดูแลพระเจ้าพระสงฆ์เป็นอย่างดี เวลาตอนเช้าก็นำอาหารไปถวาย ตอนบ่ายก็นำน้ำปานะนะครับ ฉะนั้นถือว่าเป็นผู้ที่ไม่เคยมีมือเปล่าไปที่วัด นางวิสาขานั้น <coughs> มีเครื่องระดาปราสาทเจ็ด เจ็ดโกฏหรือว่าน้ำหนัก โกฏหนึ่งก็สิบ <coughs> สิบกว่ากิโล โกฏหนึ่งก็สิบล้านนะครับ ก็ถือว่าเป็นทรัพย์ที่มี มีห้าคนนะครับที่ได้เครื่องระดาปราสาท ก็คือนางวิสาขานางมาริกา แล้วก็นางธิดาของเศรษฐี แล้วก็นางวิสาขานี่ก็ได้เป็นผู้ที่เป็นต้นฉบับการถวายผ้ากฐินนะครับ แล้วก็เป็นต้นฉบับของการถวายผ้าอาบน้ำฝน ถือว่าเป็นผู้ที่เห็นความสำคัญดูแลพระเจ้าพระสงฆ์เป็นอย่างดี แล้วก็นางวิสาขาก็ยังสร้างวัดบุพารามนะครับ ซึ่งอยู่ห่างจากนี้ประมาณหนึ่งกิโล ซึ่งเป็นวัดที่นางวิสาขาได้สร้าง พุทธเจ้าก็อยู่จำพรรษาถึงหกพรรษา ก็ถือว่าเป็นผู้ที่สร้างเสนาสนะสร้างวัด ซึ่งพุทธเจ้าบอกว่ามีอานิสงส์มาก ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญ นางวิสาขาเป็นคนสวยคนงาม แล้วก็นางมีความงามถึงห้าอย่าง เรียกว่าปัญจกัลยาณี มีฟันงาม มีในตางาม มีผิวงาม มีผมงาม มีความงามห้าอย่าง ฉะนั้นก็ถือว่านางเป็นผู้ที่ได้ทำบุญ แล้วก็ได้ ทำสร้างบารมีมาสิ่งสำคัญที่เรารู้เห็นก็คือนางก็ได้ทำบุญแล้วก็ได้ตั้งความปรารถนาไว้ นะครับในพุทธเจ้าองค์ก่อนๆต่อมาก็จึงได้ มาเป็น มหาอุบาสิกาผู้ อุปถากดูแลพระพุทธเจ้าดูแลพระเจ้าพระสงฆ์ ฉะนั้นเราจะเห็นว่าแต่ละท่านแต่ละ พระหรือบางรูปก็เหมือนกันก็มันก็เป็นอยู่ที่ แรง บุญที่เขาทำไว้แล้วก็ตั้งความปรารถนาไว้อันนั้นก็เป็นส่วนสำคัญ มีหลายรูปนะครับ ดังนั้นเราก็ได้มาทำบุญในที่ต่างๆแล้วก็ได้ ทำไว้แล้วก็ได้ ตั้งความปรารถนาไว้เมื่อบุญ กุศลเราพร้อมเราก็สามารถที่จะบรรลุเป้าหมายได้เหมือนกับนางวิสาขา ผู้ที่ได้ทำบุญแล้วก็ได้ตั้งความปรารถนาไว้ จนความปรารถนาของนางสำเร็จนางจึงมีความเปิบปลาบปลื้มยินดี นั่นก็เป็นส่วนสำคัญ ดังนั้นเรามาดูมาเห็นบ้าน มหาอุบาสิกา ผู้ มีความสำคัญแล้วก็ยังมีบ้านที่ใหญ่โต มีลูก มากมายนะครับที่ แคว้นโกศลหรือว่าที่สาวัตถีในยุคปัจจุบัน ซึ่งอยู่ ตรงข้ามกันก็จะเป็นบ้านของอนาถบิณฑิกเศรษฐีนะครับเศรษฐีก็จะอยู่ ด้วยกันอยู่หรือว่า ผู้มีบุญ ที่ได้สั่งสมไว้ การได้สั่งบุญ